สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดข้อสอบ o-net สิบสอง ข้อนะครับ ที่ข้อแรกนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกและขอ บัวเป็นพืชใต้น้ำ หากปลูกจากต้นอ่อนและกลบฝังดินตื้น หรือฝังดินไม่แน่น ต้นมีโอกาสหลุดลอยได้ เพราะบัวยังแตกรากยึดดินไม่พอ ข้อกอไก่นะครับ ข้อความข้างต้นมีคำบุพบทกี่คำ เรามาดูที่คำบุพบทก่อนนะครับ คำบุพบทคือคำที่ใช้เชื่อมระหว่างคำ เช่น บอกสถานที่ บอกเวลา บอกความเป็นเจ้าของ ซึ่งในประโยคนะครับ มีอยู่สองคำ ก็คือ ใต้ และคำว่าจากครับ แน่นอนครับ ข้อนี้ต้องตอบสองคำ ขอไข่ ข้อความข้างต้นมีคำสันธานกี่คำ คำสันธานคือคำเชื่อมระหว่างประโยคนะครับ เช่น คล้อยตามกัน เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งในประโยคนะครับ มีอยู่สี่คำด้วยกัน หนึ่ง หาก และ หรือ แล้วก็คำว่าเพราะครับ แน่นอนครับ ข้อนี้ต้องตอบสี่คำ ข้อสองนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกและข้อขอ บทร้อยกอง เป็นบทประพันธ์ที่ผู้แต่งคิดประดิษฐ์และเรียบเรียงถ้อยคำแต่ละวรรคแต่ละบทตามข้อกำหนดของฉันทลักษณ์นะครับกอไก่ ข้อความข้างต้นมีคำนามกี่คำ คำนามคือคำที่ใช้แทนคน สัตว์ สิ่งของ จากข้อความข้างต้นนะครับ มีทั้งหมดแปดคำนะครับ คำแรกมีคำว่า บทร้อยกอง บทประพันธ์ ผู้แต่ง ถ้อยคำ วรรค ข้อกำหนด และฉันทลักษณ์นะครับ ดังนั้นข้อกอไก่นะครับ ต้องตอบหมายเลขห้า แปดคำนะครับ ข้อขอไข่นะครับ ข้อความข้างต้นมีคำกริยาหลักกี่คำ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการการกระทำนะครับ เช่น เดิน วิ่ง นกบิน หรืออะไรพวกนี้นะครับ จากข้อความนะครับมีสี่คำ คำแรกคือเป็น คิด ประดิษฐ์ และว่าและคำว่าเรียบเรียงนะครับ ดังนั้นข้อขอไข่ต้องตอบข้อสองนะครับสี่คำข้อสามนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกและข้อขอ จงหยุดสูบบุหรี่ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบ กอไก่นะครับ ข้อความข้างต้น มีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์ เรามาดูพยางค์คำเป็นก่อนนะครับ พยางค์คำเป็นคือพยางค์ที่ผสมด้วยมาตรา สะกดแม่กง กล กลม เกย เกิล และผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับ จากในข้อความนะครับ มีพยางค์คำเป็นทั้งหมดเก้าพยางค์นะครับคือ จง หลี เพื่อ ความ เสี่ยง ใน การ หัว และใจนะครับ ในข้อกอไก่นะครับต้องตอบ ข้อสามนะครับ เอเก้าพยางค์นะครับ และข้อขอไข่นะครับ ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำตายกี่พยางค์นะครับ พยางค์คำตาย พยางค์คำตายคือพยางค์ที่ ผสมด้วย มาตราตัวสะกดแม่ กก กด กบ และ ผสมด้วยเสียงสั้นนะครับสระเสียงสั้น จากในข้อความนะครับมีอยู่ มีพยางค์คำตายอยู่สิบพยางค์นะครับคือ หยุด สูบ บุ ลด เกิด โรค และ หลอด เลือด แล้วก็คำว่าตีบครับ ข้อขอไข่นะครับตอบข้อสี่นะครับสิบพยางค์จงเลือกราชาศัพท์ที่เหมาะสมจากกลุ่มก และจากกลุ่มขอเติมลงในช่องว่างกและขอตามลำดับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินี พันปีหลวงจุดจุดจุดก ให้สมเด็จพระ กนิษฐา ธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จุดจุดขอเปิดงานกาชาดประจำปี เรามาดูกอไก่นะครับ กอไก่นะครับจากข้อความควรใช้คำว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ซึ่งมีความหมายว่า ทรงมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจแทนนะครับ จากข้อกอไก่นะครับ ควรตอบข้อสี่นะครับ เรามาดูที่ข้อขอไข่นะครับ จากข้อความ ควรใช้คำว่า เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธาน นะครับ จากข้อขอไข่นะครับ ควร ตอบข้อสามนะครับ ใช้สถานการณ์ต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกอและข้อขอ ทันทีที่สัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดง หญิงสาวก็ก้าวข้ามถนน ท่ามกลางความมืดบริเวณสี่แยกมีเพียงแสงไฟจากริมทาง ที่ดูริบหรี่ รถเก๋งพุ่งมาด้วยความเร็วสีหน้าตกใจของหญิงสาวที่กำลังข้ามถนน ปรากฏเพียงชั่วพริบตา เช้าวันใหม่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่โศกเศร้า น้ำตาของพ่อแม่หญิงสาวผู้จากไปพรั่งพรู ชายหนุ่มผู้ขับรถด้วยความประมาทเดินคอตกไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กอไก่นะครับ ในข้อความส่วนใดไม่ปรากฏ อวัจนภาษา เรามาดูคำว่าอวัจนภาษาก่อนนะครับ อวัจนภาษาคือการสื่อสารโดยไม่ใช้ถ้อยคำ ทั้งการพูดหรือการเขียนเป็นการสื่อสารโดยใช้ท่าทางหรืออาการ ในประโยคนะครับ ข้อความที่ไม่เป็นอวัจนะคือส่วนที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เหลือนะครับ ว่าเป็นอวัจวะอวัจนะยังไง ส่วนที่หนึ่งนะครับ อวัจนภาษาคือ ไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนที่สามคือ สีหน้าตกใจ ส่วนที่สี่คือ น้ำตาพ่อแม่หญิงสาวผู้จากไปพรั่งพรู และส่วนที่ห้านะครับ คือเดินคอตกแสดงความรู้สึก สิ้นหวัง ครับ ข้อขอไข่นะครับ ข้อข้อใดไม่ใช่ความรู้สึกของคนขับรถเก๋ง เมื่อตำรวจ เมื่อถูกตำรวจควบคุมตัวนะครับ คำตอบคือข้อสี่นะครับ ประมา ประมาคือความรู้สึกตื่นเต้นควบคุมตัวเองไม่ได้ อาจมีอาการตัวสั่น เสียเหงื่อ เช่น การออกไปพูดที่ประชุมเป็นครั้งแรก ข้อหกนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกอและข้อขอ หนึ่ง พื้นที่ราบบนยอดดอยหินทรายกว้างใหญ่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร สอง หินทรายส่วนใหญ่นี้ถูกดันสูงขึ้นมาเช่นเดียวกับภูกระดึง สาม ภูหลวงในจังหวัดเลยได้รับฉายาว่ามรกตแห่งอีสาน สี่ บนยอดตัดของภูหลวงมีแม่น้ำเลยไหลผ่านจนกลายเป็นร่องหุบ ห้า ลักษณะภูมิประเทศของภูหลวงเกิดจากการยกตัวจากแรงดันของพื้นโลก ข้อกนะครับ ข้อใดเรียงลำดับข้อความข้างต้นได้ถูกต้อง จากข้อความนะครับ เรียงลำดับได้ถูกต้องคือ สาม ห้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อกตอบข้อสองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อขอ เมื่อเรียงลำดับถูกต้องแล้ว ข้อใดเป็นลำดับที่สาม เพราะฉะนั้นข้อขอตอบได้ง่ายๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปดูข้อกว่าลำดับที่สามคืออะไรนะครับ ลำดับที่สามคือ ส่วนที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อขอตอบข้อสองนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ใช้ข้อมูลบรรณานุกรมต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกและข้อขอ หนึ่ง นิลิศลานุวัติวงศ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บันทึกเรื่องราวความรู้ต่างๆ ประธานพระยาอนุกรมมานราชธนะกรุงเทพ คณะอนุกรมการจัดพิมพ์ เอกสารเนื่องในวาระครบหนึ่งร้อยปี พระพระยาอนุอนุมานราชธนะ ข้อสองนะครับ วิชาการกรม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พิ พิ พินิ พินิจภาษาเล่มหนึ่ง กรุงเทพ องค์การค้าของครุสภา ข้อสาม นววรรณ พันธุเมธา รสดล สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไวยากรณ์ไทย พิมพ์ครั้งที่ห้า กรุงเทพ โครงการเผยแพร่ผลงานวิชาการคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ข้อสี่ เฉลิม ยงบุญเกิด สองพันห้าร้อยสิบหก ภาษาไทย ภาษาจีน กรุงเทพ หน่วยศึกษานิเทศ กรมการฝึกหัดหัดครู ข้อห้า ราตรี ธัน ธันวา ธัน ธันวานชละ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การศึกษาคำในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง กรุงเทพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กอไก่นะครับ ข้อใดเขียนบรรณานุกรมไม่ถูกต้อง คำตอบคือข้อสามนะครับ เพราะบรรณานุกรม เพราะเขียนบรรณานุกรมไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ เพราะบรรณานุกรมไม่ต้องใส่ตำแหน่งทางการศึกษานะครับ ข้อขอไข่นะครับ ข้อใดเรียงลำดับข้อมูลทางบรรณานุกรมข้างต้นได้ถูกต้อง จาก การเรียงลำดับบรรณานุกรม เรียงตามลำดับพยัญชนะนะครับ ของจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ หากเป็นพยัญชนะเดียวกันให้พิจารณาที่สระนะครับ จากข้อความนะครับ เรียงได้ สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ตอบ ข้อสองนะครับ ข้อแปดนะครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกและข้อขอ ในขณะที่ยังรอกรรมการให้จุดจุดจุดขอให้ทุกท่านอ่านเอกสารโครงการที่จะจัดขึ้นใหม่อย่างพินิจพิเคราะห์ไปพลางๆก่อน เพราะผมต้องขอความเห็นของที่ประชุมในวันนี้ กอไก่นะครับ ข้อใดเหมาะที่จะเติมลงในช่องว่าง ในข้อความข้างต้น คำตอบคือข้อสามนะครับ เพราะจำนวนสสมาชิกหรือกรรมการที่ประชุมตามข้อบังคับประชุมที่กำหนดไว้เรียกว่า องค์ประชุมนะครับ ข้อขอไข่นะครับ เอกสารโครงการใหม่ที่แจกให้กรรมการอ่าน ที่แจกให้กรรมการอ่านนั้น เกี่ยวข้องกับระเบียบวาระตามข้อใด ข้อขอไข่นะครับ จากข้อความนะครับ ตอบข้อ สี่นะครับ โครงการที่จะจัดขึ้นใหม่เพื่อเสนอให้ที่ประชุมวิเคราะห์พิจารณา จัดอยู่ในระเบียบวาระที่สี่คือเรื่อง เสนอ เพื่อพิจารณา ข้อเก้านะครับ คำใดจากกลุ่มกและกลุ่มขเหมาะจะเติมลงในช่องว่างกและข ตามลำดับของประพันธ์ต่อไปนี้ ราตรีหมองหม่นห้วง เวหน จันเจิดยังส่องยนต์ จุดจุดจุดก เปรียบชีวิตทุกทน ท้นทเวศ คงสักแห่ง แสงจ้า จุดจุดจุดขอไฟหวัง จาก จาก ประโยคนะครับ ประโยคนี้ฉันทลักษณ์คือโคลงสี่สุภาพนะครับ โคลงสี่สุภาพ ก่อนที่เราจะเติมเราต้อง ดูว่า ถูกตามฉันทลักษณ์หรือเปล่า หรือความหมายสอดคล้องหรือเปล่านะครับ กอไก่นะครับ ที่เราจะเติมคือ ข้อสองนะครับ แจ่มฟ้า นะครับ คำตอบที่ถูกคือข้อสองนะครับ และขอไข่นะครับ คำตอบที่ถูกคือ ข้อสามนะครับ แจ่มด้วย นะครับ ข้อสิบนะครับ ข้อใดไม่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับรถไฟในข้อความต่อไปนี้ รถไฟใต้ดินความเร็วสูงที่เพิ่งเปิดบริการน่าจะเร็วที่สุดในโลก วิ่งเชื่อมระหว่างสนามบินนานาชาติกับสถานีรถไฟใต้ดินกลางกรุงปักกิ่ง โดยใช้เวลาเพียง สิบเก้า นาที แต่ละขบวนรองรับผู้โดยสาร ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน ทุกตู้โดยสารมีพื้นที่สำหรับผู้พิการที่ใช้รถเข็น นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกที่นั่งอีกด้วย จากโจทย์นะครับ ข้อนี้ ตอบ ข้อห้านะครับ ข้อความนี้ไม่ได้กล่าวถึงอัตราความเร็ว ว่าวิ่งใช้ระยะเวลากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่ง วิ่งเชื่อมระหว่าง สนามบินนานาชาติกับสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ กลางกรุงปักกิ่งโดยใช้เวลาเพียง สิบเก้า นาที เหตุผลที่ตอบข้อนี้นะครับ เรามาดูจากโจทย์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ประเภทรถไฟ ใต้ดิน ความเร็วสูงนะครับ ข้อสอง ความจุนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คน ข้อสามนะครับ บริการพิเศษคือ พื้นที่สำหรับผู้พิการที่ใช้รถเข็น และมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกที่นั่งครับ ข้อสี่คือเส้นทางที่วิ่งคือ ระหว่างสนามบินนานาชาติกับสถานีรถไฟใต้ดินกลางกรุงปักกิ่งนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ ข้อใดไม่สอดคล้องกับข้อความต่อไปนี้ เรือหลวงนาคาเป็นเรือที่กองทัพเรืออเมริกันส่งมอบให้กองทัพเรือไทย เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เดิมชื่อ แอล เอส เอส แอล หนึ่งศูนย์สอง เป็นเรือประจำการในกองทัพเรือ อเมริกันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เมื่อกองทัพเรือไทยนำเรือออกปฏิบัติภารกิจ จะรู้สึกอุ่นใจเพราะเรือลำนี้มีเขี้ยวเล็บที่น่าเกรงขาม ติดตั้งอาวุธปืนมากถึง สิบห้า กระบอก หลังจากปลดประจำการในพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการโอนสิทธิ์เรือลำนี้ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ถือได้ว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเป็นเรือลำเดียวสมัยสงครามโลกที่ยังหลงเหลือไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา จากข้อความนะครับ มีคำตอบให้เลือก ห้าคำตอบนะครับ คำตอบที่หนึ่งคือ กองทัพเรือไทยส่งเรือหลวงนาคาเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อสองนะครับ เรือหลวงนาคาเป็นสมบัติอันล้ำค่าของราชนาวีไทยยาวนานถึง สี่สิบ ปี ข้อสาม ผู้ที่เคยประจำการในเรือหลวงนาคามีขวัญและกำลังใจเมื่อออกปฏิบัติภารกิจสำเมื่อออกปฏิบัติภารกิจนะครับ ข้อสี่ สื่อสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศสหรัฐอเมริกา คือเรือหลวงนาคา ข้อห้า เรือหลวงนาคากองของกองทัพเรือไทยและเรือ แอล เอส เอส แอล หนึ่งศูนย์สอง ของสหรัฐอเมริกาเป็นเรือลำเดียวกัน จากข้อความทั้งหมดนะครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับ กองทัพ กองทัพเรือไทยไม่ได้ส่งเรือหลวงนาคาเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง หากแต่เป็นเรือที่กองทัพเรืออเมริกันส่งมอบให้กองทัพไทยเมื่อพศสองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ข้อข้ออื่นนะครับ สอดคล้องกับข้อความทั้งสิ้นนะครับ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ข้อสองสังเกตจากการมอบเรือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า และปลดประจำการในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ข้อสามสังเกตจากเมื่อกองทัพเรือไทยนำเรือออกปฏิบัติการออกออกปฏิบัติภารกิจจะรู้สึกอุ่นใจเพราะเรือลำนี้มีเขี้ยวเล็บที่น่าเกรงขามติดตั้งอาวุธปืนมากถึงสิบห้ากระบอก ข้อสี่สังเกตจากการมอบเรือที่ที่ทรงคุณค่าเป็นสื่อสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ ข้อห้าสังเกตจากเดิมชื่อ แอล เอส เอส แอล หนึ่งศูนย์สอง เมื่อส่งมอบให้ไทยเรือลำนี้มีชื่อว่าเรือหลวงนาคาจึงเป็นเรือลำเดียวกัน ข้อสิบสองนะครับ ข้อใดสอดคล้องกับข้อความต่อไปนี้ การเล่านิทานมีมานานแล้ว และมีอยู่ในทุกสังคม เราจึงเห็นหนังสือนิทานของชาติต่างๆ ที่มีผู้รวบรวมขึ้นมาจากทุกภูมิภาคของโลก การเล่านิทานมีทั้งในสังคมที่มีตัวหนังสือและในสังคมที่ไม่มีตัวหนังสือใช้ แม้ในกลุ่มชนชาติต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็ยังมีนิทานเล่าสู่กันฟัง การเล่านิทานอาจเล่าขณะทำงานหรือจับกลุ่มเล่าในงานพิธีต่างๆ ผู้เล่านิทานมักเป็นผู้ใหญ่ ส่วนผู้ฟังนิทานมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นะครับ เรามาดูช้อยกันครับ ข้อหนึ่ง นิทานของกลุ่มชนต่างๆ มักมีเนื้อเรื่องคล้ายๆกัน ข้อสอง การเล่านิทานมีมานานตั้งแต่มนุษย์ยังไม่มีตัวหนังสือใช้ ข้อสาม คนสมัยก่อนทั้งเด็กและผู้ใหญ่นิยมฟังนิทานเป็นประจำทุกวัน ข้อสี่ การฟังนิทานในระหว่างทำงานช่วยให้สนุกสนานและหายเหนื่อย ข้อห้า การรวบรวมนิทาน การรวบรวมนิทานไว้เป็นหนังสือที่เป็นหนังสือทำให้นิทานแพร่กระจายไปสู่เด็ก จากข้อความข้างต้นนะครับ ข้อนี้เราควรจะตอบข้อสองครับ เพราะว่าการเล่านิทานมีมานานตั้งแต่มนุษย์ยังไม่มีตัวหนังสือใช้ พิจารณาจากการเล่านิทานมีทั้งในสังคมที่มีตัวหนังสือและในสังคมที่ไม่มีตัวหนังสือใช้นะครับ แล้วเรามาดูเหตุผลที่เราไม่ตอบข้ออื่นกันนะครับ เริ่มจากข้อหนึ่งนะครับ บอกเพียงว่าการเล่านิทานมีมานานและมีอยู่ทุกสังคมแต่ไม่ได้กล่าวไว้ว่าเนื้อเรื่องแต่ละกลุ่มชนชาติคล้ายคลึงกัน ข้อสามนะครับ บอกเพียงว่าผู้เล่านิทานมักเป็นผู้ใหญ่ ส่วนผู้ฟังนิทานมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่ได้กล่าวว่าฟังนิทานเป็นประจำทุกวัน ส่วนข้อสี่ บอกเพียงว่าการเล่านิทานอาจเล่าขณะทำงานหรือจับกลุ่มเล่าในงานพิธีต่างๆ ไม่ได้กล่าวว่าช่วยให้สนุกสนานหรือหายเหนื่อย ข้อห้า บอกเพียงว่ามีผู้รวบรวมหนังสือนิทานจากทุกภูมิภาคทั่วมุมโลก ไม่ได้กล่าวว่าการรวบรวมนิทานไว้เป็นหนังสือทำให้นิทานแพร่กระจายไปสู่เด็ก วันนี้ขอจบการนำเสนอ